สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาสู่การเรียนออนไลน์นะครับ ผ่าน Facebook ของวิชากรออนไลน์นะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับ นักเรียนบางคนอาจจะพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้ว บางห้องก็ยังเรียนไม่ถึงนะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนกันซะว่าเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างไรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้จะไม่ได้มาสอนคนเดียวแล้วนะครับ จะมีคุณครูมาช่วยสอน ขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะครับ ศึกษาคลิปวิดีโอต่อไปนี้ให้ชัดเจน และเมื่อศึกษาคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนจะสามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังผู้ฟังได้นะครับ ขอให้นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอนี้เลยครับ เรื่องเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไร และเวลาดูเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนกันด้วย เพื่อเช็คชื่อการเข้าเรียนนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเบญจวรรณหรือครูนิ่มนะคะ ที่จะพานักเรียนไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์กันค่ะ กับอาวีด้วยนะคะ แต่เอ๊ะ มีใครเห็นอาวีไหมคะ อาวีอยู่ไหนเอ่ย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขอโทษด้วยครับคุณนิ่ม พอดีอะอาวีเพิ่งดูหนังจบเมื่อกี้นะครับ หนังอะสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นมากเลยครับ
โอ้โห พูดมาซะขนาดนี้ครูนิ่มก็อยากดูบ้างจังเลย ว่าแต่ว่าหนังที่อาวีว่าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
มีคนไปดำน้ำครับ แล้วจู่ๆก็มีปลาฉลามว่ายน้ำเข้ามาป้วนเปี้ยน น่ากลัวมากเลยครับ อาวีลุ้นมากเลย ดูไปก็คิดไปว่า ถ้าอาวีอยู่แถวนั้นน่ะ อาวีจะช่วยเขายังไงดี
น่ากลัวจริงๆด้วย ครูนิ่มก็สงสัยจังเลยค่ะว่าถ้าเกิดอาวี่อยู่แถวๆนั้นเนี่ย อาวี่จะช่วยเขายังไงดีคะ
ถ้าอาวีดำน้ำอยู่ใกล้ๆ อาวีก็จะส่งสัญญาณบอกเขาครับ แต่อยู่ในน้ำจะตะโกนก็ไม่ได้ จะทำยังไงดีให้เขาได้ยินเสียง แต่ เอ๊ะแล้วอยู่ในน้ำแบบนี้ เขาจะได้ยินเสียงไหมครับ ครูนิ่ม
สิ่งที่อาวี่สงสัยน่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูนิ่มจะพานักเรียนและอาวี่ไปหาคำตอบกันเลยนะคะ ในกิจกรรมนี้ค่ะ เสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จุดประสงค์ก็คือ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงไปถึงหูผู้ฟังนะคะ ผ่านการสังเกตและการสืบค้นข้อมูลค่ะ และเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วจะสามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงไปถึงหูผู้ฟังได้นะคะ มาดูสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้ค่ะ มีไม่เยอะเลยค่ะ อย่างแรกก็คือส้อมเสียงพร้อมไม้เคาะนะคะ ส้อมเสียงก็มีหน้าตาแบบในรูปนี้เลยค่ะ มีขาสองขาแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีภาชนะใส่น้ำค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ต้องเตรียมก็คือน้ำสีนะคะ ถ้านักเรียนมีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่ที่บ้านก็สามารถนำมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ดูการทำกิจกรรมได้จากวิดีโอได้เลยค่ะ
แล้วกิจกรรมนี้ทำยังไงบ้างครับครูนิ่ม
เดี๋ยวครูนิ่มจะพาไปสรุปการทำกิจกรรมนี้จากแผนภาพนี้เลยค่ะ ในครั้งแรกนะคะ ให้สังเกตเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำมาวางใกล้หูค่ะ ครั้งที่2 เคาะส้อมเสียงแล้วก็นำปลายขาส้อมเสียงข้างหนึ่งแตะที่ผิวของน้ำสีนะคะ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้ำสี และครั้งสุดท้ายครั้งที่3 เราจะเคาะส้อมเสียงแล้วก็นำปลายขาข้างหนึ่งของส้อมเสียงแตะที่ผิวน้ำสี แล้วฟังเสียงโดยแนบหูกับด้านข้างของภาชนะทันทีค่ะ ทีนี้นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าทำไมกิจกรรมนี้เราต้องใช้น้ำสีด้วยคะ ใช้น้ำเปล่าใสๆได้ไหมเอ่ย อาวีคิดว่ายังไงคะ
ถ้าใช้น้ำที่มีสี ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ จากกิจกรรมที่ผ่านๆมา การใช้น้ำสี ช่วยให้สังเกตผลการทำกิจกรรมได้ง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะครับ
เด็กๆเห็นด้วยกับอาวีไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ที่เราต้องใช้น้ำสีในกิจกรรมนี้เพื่อช่วยสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผิวน้ำได้ง่ายขึ้นค่ะ เวลาเราเอาขาส้อมเสียงแตะไปที่ผิวน้ำนะคะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำเปล่าใสๆก็จะสังเกตได้ยากค่ะ ในระหว่างการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเป็นระยะระยะเพื่อสังเกตผลนะคะ แล้วถ้าสังเกตเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ พร้อมจะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ
อาวีพร้อมลุยแล้วครับ
นักเรียนและอาวีน่าจะสังเกตแล้วก็บันทึกผลการสังเกตกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบผลการสังเกตกับของคุณครูบนหน้าจอนี้นะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ ครั้งแรกเราเคาะส้อมเสียง แล้วก็นำส้อมเสียงมาวางไว้ใกล้หู สิ่งที่สังเกตได้ก็คือเราจะได้ยินเสียงนะคะ หลังจากนั้นเราเคาะขาส้อมเสียงข้างหนึ่งแล้วก็นำขาส้อมเสียงตรงนั้นเนี่ยไปแตะที่ผิวน้ำสีนะคะ เราจะพบว่าผิวของน้ำสีจะเกิดการแตกกระจายแล้วก็แผ่เป็นวงออกไปรอบๆนะคะ ไปจนถึงขอบของภาชนะ แล้วหลังจากนั้นพอเราเคาะขาส้อมเสียงข้างหนึ่งแล้วก็นำขาส้อมเสียงข้างนั้นเนี่ย แตะลงที่ผิวน้ำสีนะคะ แล้วก็นำหูแนบด้านข้างของภาชนะนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงค่ะ นักเรียนและอาวีน่าจะบันทึกผลการทำกิจกรรมได้แบบนี้เช่นกันนะคะ คราวนี้เราลองมาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ กิจกรรมนี้อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ แล้วรู้ได้อย่างไร ตอบได้ไหมคะ อาวีคิดว่ายังไงคะ
ส้อมเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียง เพราะว่าส้อมเสียงสั่นและให้เสียงครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากๆเลย คำถามข้อต่อไปนะคะ เมื่อเราเคาะส้อมเสียงแล้วก็นำขาข้างหนึ่งเนี่ยแตะที่ผิวน้ำสีนะคะ เราจะเห็นว่าน้ำสีเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเกิดการสั่นแล้วก็แผ่เป็นวงไปรอบๆขาส้อมเสียงนะคะ นักเรียนคิดว่าเกิดได้เพราะอะไรคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
ก็น่าจะเพราะเราแตะขาส้อมเสียงที่สั่นลงไปในผิวน้ำ ผิวน้ำก็เลยสั่นตามไปด้วยครับ
นักเรียนเห็นด้วยกับอาวีไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อเราเคาะส้อมเสียงแล้วก็เรานำขาส้อมเสียงข้างหนึ่งแตะที่ผิวน้ำนะคะ แล้วเราก็แนบหูกับด้านข้างของภาชนะ เราจะได้ยินเสียงใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าการสั่นของน้ำที่อยู่รอบๆขาของส้อมเสียงนะคะ กับเสียงที่ได้ยินเวลาเรานำหูมาแนบข้างภาชนะเนี่ยเกี่ยวข้องกันไหมคะ อาวีคิดว่ายังไงคะ
ผิวน้ำสั่น แล้วได้ยินเสียงด้วย ต้องเกี่ยวข้องกันแน่ๆเลยครับ
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ถ้ายังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปสืบค้นข้อมูลจากแหล่งสืบค้นอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ โดยในวันนี้ครูจะพานักเรียนไปอ่านใบความรู้กันค่ะ ถ้านักเรียนอ่านเสร็จแล้วน่าจะตอบคำถามได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านใบความรู้กันเลยค่ะ ถ้าใครอ่านไม่ทันนะคะ ก็สามารถกดพักวิดีโอเป็นระยะระยะได้นะคะ ถ้าอ่านเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ หลังจากที่เราอ่านใบความรู้กันไปแล้วนะคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าสิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้ เราเรียกว่าอะไร ตอบได้ไหมคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้ เรียกว่าตัวกลางของเสียงครับ
แล้วจากกิจกรรมนะคะ เสียงจากส้อมเสียงผ่านตัวกลางของเสียงมาถึงหูของผู้ฟังที่แนบอยู่ด้านข้างภาชนะได้อย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย อาวีตอบได้ไหมคะ
เสียงเคลื่อนที่มาถึงหูผู้ฟัง โดยผ่านการสั่นต่อๆกันของตัวกลางของเสียงครับ
ใช่แล้วค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลนะคะ เราก็จะพบว่าเมื่อเราเคาะส้อมเสียงค่ะ ส้อมเสียงก็จะสั่น แล้วเมื่อแตะขาส้อมเสียงลงบนผิวน้ำ ขาส้อมเสียงที่สั่นน่ะก็จะถ่ายโอนพลังงานให้กับตัวกลางของเสียง ซึ่งในที่นี้ก็คือน้ำ ทำให้น้ำที่อยู่รอบๆขาส้อมเสียงสั่นไปด้วยค่ะ เราก็จะเห็นเป็นวงแผ่ขยายกว้างออกไป และน้ำก็จะสั่นต่อๆกันไปจนถึงขอบของภาชนะจนถึงหูของผู้ฟัง ทำให้เสียงเคลื่อนที่จากส้อมเสียง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงไปยังหูของผู้ฟังได้ เราจึงได้ยินเสียงค่ะ ทีนี้นักเรียนจำสถานการณ์เมื่อตอนต้นบทเรียนได้ไหมคะ ที่อาวีถามว่าเราจะส่งเสียงเตือนนักดำน้ำว่ามีปลาฉลามเข้ามาใกล้เนี่ย เขาจะได้ยินเสียงหรือเปล่า นักเรียนคิดว่าเขาจะได้ยินเสียงไหมคะ แล้วอาวีล่ะคะ คิดว่าเขาจะได้ยินเสียงไหมคะ
จากที่ได้เรียนมาแล้ว เขาต้องได้ยินแน่นอนครับ เพราะเสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้ เวลานักดำน้ำลงไปในทะเล แล้วก็เขาว่ายห่างๆกันนะคะ เวลาเขาจะส่งสัญญาณหากันเนี่ย เขาจะใช้วิธีการเคาะที่ถังอากาศด้านหลังของเขานะคะ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณบอกเตือนกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาอาจจะใช้สัญญาณมือในการสื่อสารแทนการพูดด้วยนะคะ
อ๋ เขาสื่อสารกันใต้น้ำแบบนี้นี่เอง
จากกิจกรรมทั้งหมดที่เราเรียนกันไปในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะสรุปได้ว่า เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปถึงผู้ฟังได้ ต้องอาศัยตัวกลางของเสียงค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้ก็คือน้ำแล้วก็ภาชนะที่ใส่น้ำ การสั่นของตัวกลางของเสียงก็จะทำให้เสียงเคลื่อนที่ไปได้นะคะ
ครูนิ่มครับ แล้วนอกจากเสียงจะผ่านน้ำกับภาชนะใส่น้ำได้แล้ว เสียงยังผ่านอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
โอ้ ถ้าอยากรู้แบบนี้แล้วก็ต้องมาทำกิจกรรมกันค่ะ แต่วันนี้ขอพอเท่านี้ก่อน ไว้ต่อกันคราวหน้านะคะ สำหรับบทเรียนในครั้งหน้าเนี่ย ถ้าที่บ้านของนักเรียนนะคะ มีแก้วพลาสติกนะคะ ที่ใช้แล้วสัก2ใบ มีเส้นเอ็น มีหมุดสำหรับเจาะนะคะ แล้วก็ลวดเสียบกระดาษเนี่ย ก็สามารถเตรียมมาใช้ทำกิจกรรมในครั้งถัดไปได้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ครูนิ่มและอาวี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย